งานนี้หนุ่ย อำพลโพสต์ถึง 5 กกต.พร้อมแคปชั่นเด็ดนะจ๊ะใช้งบภาษีจัดเลือกตั้งไป 5,945 ล้านบาทซึ่งงานนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนติดตามกันนะคะเหล่าคนบันเทิงที่ออกมาแสดงความคิดเห็นทางเรื่องของการเมืองค่ะอย่างหนุ่ย อำพลลำพูนเนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ส่งเรื่องถือหุ้น ITV ของทีมพิธาให้ศาลรัฐธรรมนูญว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ซึ่งหนุ่ยได้โพสต์รูปของกกต.ทั้ง 5 คนลงอินสตาแกรมพร้อมทั้งแคปชั่นที่ต่างๆนานาบ้างก็บอกนะจ๊ะสวรรค์นะจ๊ะประชาชนกลุ่มคนส่วนน้อยแสวงการสวลากตั้งพร้อมกับตอบคอมเมนต์ที่ว่าเอาค่าแรงจากไหนเจ้าตัวบอกเอาจริงไม่รู้เหมือนกันนะว่าแต่ล่าสุดกกต.จัดเลือกตั้งปีนี้เนี่ยใช้ภาษีคนไทยไป 5,945 ล้านบาทครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงค่ะอย่างไรคงต้องติดตามเรื่องนี้ละค่ะ